มารับชม OMP WRC-R กันนะครับ ซึ่งเป็นตัวอยู่ใน GR YARIS ตัว Rally นะครับ ที่ต่างประเทศนิยมใช้กัน แล้วก็อยู่ในตัว GR Corolla Rally Concept ที่ออกงาน SEMA Show ปีนี้นะครับ ตอนแรกก็ลังเลอยู่นานว่าจะใส่ตัวไหนดี จะใช้ใส่ Recaro ดีหรือไป Bride ดี หรือจะเป็นตัว GRMN สุดท้ายสาย WRC นะครับ ผมก็เลยจบด้วยเบาะ OMP ตรงรุ่นนะรางก็ได้มาเรียบร้อย ผ้าเพื่องานของเขานี่สุดยอดสวยจริงๆ ผ้าเพื่อต้องบอกเลยว่าสวยคลิปงานนี้ สวย เบามากนะครับงานแจ๋วมาก ดูโลโก้ Competition Team FIA นะครับ รับรอง โมเดล WRC สวยมาก ใส่เบลได้หมด ลองนั่งแล้วนะก็ดีมากๆนะครับ